สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังอยู่กับ Hello Freedom เป็นช่องที่จะพาทุกคนเดินทางไปสู่การมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตไปด้วยกันค่ะ ยิ่งโตขึ้นเราก็ยิ่งทำอะไรไม่ได้ดั่งใจมากขึ้นใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการทำงาน หรือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล พยายามจะเรียนหรือลดน้ำหนัก แต่ก็ท้อจนทำไม่ได้ต่อเนื่อง ชีวิตของฉันไม่ควรเป็นแบบนี้ คุณเคยมีความคิดแบบนี้เข้ามาในหัวบ้างไหมคะ การที่ฉันเข้ากับหัวหน้าไม่ได้มันเป็นความผิดของเขาไม่ใช่ความผิดของฉัน ที่ทำยอดขายไม่ได้มันเป็นเพราะเศรษฐกิจทั่วโลกกำลังตกต่ำต่างหาก เคยนึกอยากโทษคนอื่น โทษสังคม เวลาที่ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจบ้างหรือเปล่าคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เราจะเกิดความรู้สึกในแง่ลบ เวลาที่เหตุการณ์ต่างๆไม่เป็นไปดั่งใจ และดิฉันก็เข้าใจความรู้สึกที่อยากจะคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉันได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันอยากจะบอกข้อเท็จจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้อย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่สร้างตัวเราในตอนนี้ก็คือตัวเราเอง หรือถ้าจะให้พูดชัดเจนกว่านี้ก็คือคำพูด การกระทำ หรือความคิดของเราในอดีต ล้วนสั่งสมมาทีละอย่าง จนกลายเป็นตัวเราในปัจจุบัน พูดง่ายๆว่ากิจวัตรคือตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา นี่คือข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ บางคนอาจคิดว่าไม่จริงหรอก พรสวรรค์หรือนิสัยที่มีมาตั้งแต่เกิดต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนดทิศทางชีวิตของเรา แต่ลองคิดดูนะคะ ในบรรดาทารกที่เพิ่งเกิด มีเด็กที่เรียนเก่งกับเด็กที่เรียนไม่เก่งไหม หรือมีเด็กที่นิสัยดีกับเด็กที่นิสัยไม่ดีไหม ตอนที่เพิ่งเกิดมาบนโลกใบนี้ เราทุกคนล้วนเป็นเด็กที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนกันทั้งนั้น จริงอยู่ว่าเมื่อโตขึ้นจนไปโรงเรียน ในห้องเรียนย่อมมีทั้งเด็กที่เรียนเก่ง และเด็กที่เรียนไม่เก่ง นั่นไม่ใช่เพราะว่าพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ หากแต่เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเป็นกิจวัตร กับเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเป็นกิจวัตรเท่านั้นเอง เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ในบริษัทเดียวกันก็ย่อมมีทั้งพนักงานที่ขายเก่งกับพนักงานที่ขายไม่เก่งใช่ไหมคะ ทั้งที่ขายสินค้าตัวเดียวกันนะ ได้รับการอบรมมาเหมือนกัน และใช้นามบัตรหน้าตาเหมือนกัน แต่กลับมียอดขายต่างกันมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติในทุกบริษัทเลย แต่นี่ก็ไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ในการขายหรือนิสัยที่ต่างกันนะคะ พนักงานขายที่ขายเก่งเนี่ย เขามักจะยิ้มให้ลูกค้าระหว่างการพูดคุยเกี่ยวกับสินค้า เพราะเขาเชื่อจากใจจริงค่ะว่า การที่ลูกค้าซื้อสินค้าตัวนี้ไปใช้เนี่ย ก็เพื่อตัวลูกค้าเอง ทำให้เขามีความสุขที่ได้เสนอสินค้าตัวนั้นให้กับลูกค้า ต่อให้ถูกปฏิเสธก็ตาม แต่เพราะเชื่ออย่างสุดใจว่าถ้าลูกค้าพลาดโอกาสซื้อของดีๆแบบนี้คงน่าเสียดายแย่เลย เขาจึงกล้าที่จะพูดกับลูกค้าอย่างมั่นใจด้วยรอยยิ้มว่า ถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ติดต่อผมได้เลยนะครับ แต่ในทางกลับกัน พนักงานขายที่ขายไม่เก่ง แม้แต่จะยิ้มก็ยังดูฝืน เพราะเจ้าตัวคิดว่าต่อให้พยายามขายแค่ไหนก็คงถูกปฏิเสธอยู่ดี เวลาพูดกับลูกค้าเนี่ยจึงไม่ค่อยมีความมั่นใจ และเมื่อถูกลูกค้าปฏิเสธครั้งหนึ่งก็ส่งผลให้ไม่อยากไปขายสินค้านั้นอีก สีหน้าก็ดูจะหม่นหมองลงไปเรื่อยๆ คำถามก็คือ หากคุณเป็นลูกค้า คุณอยากจะซื้อสินค้ากับพนักงานคนไหนคะ คำตอบมันแน่ชัดอยู่แล้ว ข้อแตกต่างระหว่างสองคนนี้เนี่ยมีเพียงอย่างเดียวก็คือรอยยิ้มอย่างจริงใจ ต่อให้ขายได้หรือขายไม่ได้ แต่เรามีกิจวัตรในการขายด้วยรอยยิ้มอยู่เสมอหรือไม่ สิ่งที่ปรากฏให้เห็นมีเพียงความแตกต่างนี้เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับพรสวรรค์อะไรเลย ดังนั้นสิ่งที่สร้างตัวเราในตอนนี้จึงไม่ใช่อะไรอื่นนอกเหนือไปจากกิจวัตรที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีต มนุษย์ไม่มีข้อแตกต่างทางด้านทักษะค่ะ สิ่งที่มีเป็นเพียงข้อแตกต่างเดียวนั่นก็คือ ข้อแตกต่างทางกิจวัตรเท่านั้นเอง ลองมาเริ่มต้นจากการเปิดใจยอมรับความจริงข้อนี้กันก่อน แล้วจากนั้นก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ไปในทางที่ดีขึ้น รับรองได้ว่าคุณจะเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของตัวเองได้อย่างแน่นอนค่ะ